บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ เวสสันดรชาดก ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
อ้าวเรามาต่อกันที่10กันสักกบัน นะสักกบันเป็นกันที่ พูดถึงตะกี้นี่ขอลูกใช่ไหม แต่ตอนนี้คือพระอินทร์เห็นแล้ว ถ้าเกิดว่ามีคนมาขอนางมัทรีเนี่ยแย่แน่พระเวสสันดรนี่แย่แน่นอนจะไม่มีคนปรนนิบัติ นะพอไม่มีคนปรนนิบัติก็ไม่สามารถบำเพ็ญ นะบำเพ็ญภาวนาได้ตามที่ตั้งใจไม่ได้แล้ว จะต้องแปลงกายลงไปขอนางมัทรีซะก่อนที่คนอื่นจะต้องมาขอนะว่าแล้ว พระอินทร์ก็แปลงร่างลงมานะเป็นพราหมณ์มาขอนางมัทรีนะโอ้โหพระเวสสันดรได้ยินอย่างนี้ก็แบบ อึ้งไปเลยฮะ อึ้งกิมกี่ไปเลยมองหน้ามัทรีนี่กระพริบตาปิบๆเลย อึ้งไปเลยอะ นางมัทรี ได้สติก่อนก็เลย พูดว่า พระองค์ ตั้งแต่ จากบ้านเมืองมาเนี่ย มัทรีเนี่ยก็เป็นของพระองค์มาตลอดนะ เป็นสมบัติของพระองค์นะพระองค์จะยกให้กับใครก็ได้มัทรีไม่ว่าและไม่โกรธพระองค์ด้วย นะ พระเวสสันดรเห็นนั้นก็โอ้โห ดีใจนะที่ตัวเองเนี่ยจะได้ทำทานนะที่เป็นที่สุดแห่งการทำทานนะที่สุดแห่งการทำทานก็คือการทานลูกกับทานเมียให้ลูกกับให้เมียนี่แหละนะเรียกว่าบุตรทารทานนะบุตระคือแปลว่าลูกเนี่ยทาระคือทอทหารสระอารอเรือทานนี่แปลว่าให้เนี่ย บุตรทารทานบุตราก็คือให้ ลูกนะทาระแปลว่าเมียก็คือการทานลูกกับทานเมียนะ ก็ได้นะ พอทานเสร็จปุ๊บแล้วทำไง พระอินทร์ก็เลยแปลงกลับร่างเดิมแปลงกลับร่างเดิมแล้วก็ บอก กับพระเวสสันดรว่าเราจะคืนมัทรีให้กับพระเวสสันดรนะและมีข้อแม้ว่าห้ามให้ใครอีกเพราะ พระเวสสันดรนะ ให้เราแล้วและเราก็คืนพระเวสสันดรไปแล้วห้ามทานมัทรีให้ใครอีกไหม พระเวสสันดรกับมัทรีก็ดีใจนะที่ได้อยู่ด้วยกันอีกนะ ก็ หลังจากนั้นพระอินทร์ก็ กลับขึ้นไปบน สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็จบกันสักกบันนะกันนี้มีไม่เยอะนะอะไรที่ข้ามได้พี่ก็จะข้ามนะความจริงรายละเอียดมีเยอะกว่านี้ไหมมีเยอะกว่านี้มากนะต่อไปกันมหาราช กันมหาราชกันที่11เนี่ยพูดถึงตอนที่ชูชกกับ กันหาชาลีที่อยู่ในป่าและชูชกเนี่ย พอไปเนี่ยพอ ใช่ว่าจะทำดีกับกันหาชาลีนะไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เดินนี่คือฟาดอย่างเดียวนะเคี่ยนอย่างเดียวแล้วพอตกกลางคืนเนี่ยมัดกันหากับชาลีไว้โคนต้นไม้แล้วตัวเองผูกเปลนอนข้างบนต้นไม้มันเลวมากเลยนะชูชกอ่ะ อ้าว เทวดาก็สงสารก็เลยแปลงร่างเป็นพระเวสสันดรกับมัทรีเนี่ยมาให้นมมาป้อนข้าวมาโอ๋กันหาชาลีทุกคืนทุกคืนนะ นะกันหาชาลีเห็นพ่อกับแม่มาก็ร้องไห้นะ จากนั้นก็กล่อมนอนเสร็จปุ๊บก็ลบความทรงจำทำอย่างนี้เรื่อยนะจนชูชกเนี่ยเดินไปถึงทางไม่ใช่ทางสามแยกนะเป็นทางแยกนะทางแยกทางหนึ่งจะกลับเมืองชูชกอีกทางหนึ่งจะไปเมืองสนชัยเมืองของปู่กับย่าของกันหากับชาลีเนี่ยเทวดาก็เลยดลใจให้ชูชกเนี่ยเดินไปทางเมืองปู่กับย่าของกันหาชาลีนะเดินไปเสร็จปุ๊บ ก็จนไปถึงกรุงสนชัยกรุงสนพอชาวเมืองเห็นอ้าวจำได้นี่มันไม่ใช่กันหากับชาลีเหรอทำไมหน้าตาโทรมขนาดนี้แล้วก็เลยไปบอกปู่กับย่าบอกนางผุสดีกับ ท้าวสนชัยเนี่ยท้าวสนชัยก็เลยเชิญเนี่ยชูชกเนี่ย เข้าวังนะแล้วก็ต้อนรับอย่างดีแล้วก็ขอไถ่นะ ขอไถ่หลานเนี่ยชูชกก็บอกว่าได้ขอ สมบัติ เท่ากับหอคอยสูง7ชั้นโอ้โห มันหวังสูงมากเลยนะแล้วถามว่า ท้าวสนชัยกับนางผุสดีให้ไหม ให้เปล่า ให้นะให้ ก็ให้ชูชกได้นะแล้วจะเลี้ยงขอบคุณชูชกด้วยนะจากนั้นก็ ไป ก็ก่อนที่จะเลี้ยงชูชกเนี่ยก็สู่ขวัญเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ารับขวัญหลานหลังจากที่ขวัญหนีกระเจิงไปนะก็รับขวัญหลานนะถ้าเกิดว่าเป็นภาษาทุกวันนี้ก็คือบายสีสู่ขวัญนั่นแหละนะบายสีสู่ขวัญหลานทั้งสองคนนะ ก็หลังจากพิธีบายสีเสร็จก็จะเป็นอะไรก็เป็นพิธีเลี้ยงพราหมณ์นะเลี้ยงชูชกนะชูชกก็โอ้โหเห็นอาหารละลานตา กินเยอะมากนะ กินเยอะมากขนาดที่บอกว่า กินแกงหมด7หม้อซึ่งแกง7หม้อนั้นเป็นแกงหม้อใหญ่หม้อละ3หูหม้อละ3หูปกติเราเนี่ยหม้อมันจะมี2หูใช่ป่ะ นั่นแหละ มันมี3หูแล้วแบบโอ้ยมันแสดงว่า หม้อขนาด3คนหามมันต้องไม่ใช่หม้อเล็กๆมันกินไปถึง7แล้วกินของหวานแล้วเคี้ยวหมากแล้วอมยานะแบบโอ้โหกินไปเยอะมากๆน้อง นะพอกินแล้วยังไงต่อกินแล้วพอกินเสร็จปุ๊บก็ กระวนกระวายเพราะกินเยอะไงกินเยอะเสร็จปุ๊บ ท้องแตกตายฮะ นี่คือจุดจบของชูชก ท้องแตกตายฮะคานั่นแหละคา กรุงสนชัยเลยนะสุดท้าย สมบัติก็ไม่ได้นี่ไงโลภมากลาภหาย นะเนี่ย พอท้องแตกเสร็จปุ๊บ ก็ นางผุสดีกับท้าวสนชัยก็เลยถามหลานว่า เป็นยังไงบ้างพระเวสสันดรเนี่ยอยู่ดีไหมนะให้หลานเนี่ยไปเชิญพระเวสสันดรนี่กลับเมืองมาเถอะนะปู่กับย่าเนี่ยคิดถึงนะความที่เป็นเด็กฉลาดนะของชาลีก็บอกว่าเปล่าผมจะความจริงชาลีก็น้อยใจแทนพ่ออยู่เนาะชาลีก็เลยบอกว่าไม่ผมไม่ไปใครเป็นคนไล่คนนั้นก็ต้องเป็นคนไปง้อสิ ร้ายกาจหลานมีความร้ายกาจมากๆนะ ทำไงพอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บ สิ่งที่ท้าวสนชัยเนี่ยทำก็คือต้องแต่งขบวนออกไปรับพระเวสสันดรเพราะคิดถึงลูกนะเพราะคิดถึงลูกก็คิดได้แล้วชาวเมืองก็ให้อภัยแล้วนะเพราะว่า ก็มันก็ไม่ได้เกิด เหตุการณ์อะไรขึ้นบ้านเมืองก็ยังคงอุดมสมบูรณ์ตามปกติตรงนะ ตรงกันข้ามมันกลับไม่มีชีวิตชวาเหมือนตอนที่พระเวสสันดรอยู่ด้วยซ้ำไปนะ ก็เลย แต่ง ขบวนออกไปรับนะแต่งขบวนออกไปรับถ้าเกิดว่าน้องเคยไปงานบุญมหาชาติเนี่ยนะเขาก็จะมีขบวนแห่เนาะขบวนแห่ไปรับ เอาเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังแล้วกัน พอแต่งขบวนออกไปรับปุ๊บก็จบกันฉอกษัตริย์ไม่ใช่ก็จบกันฉอกษัตริย์ก็จบกันมหาราชต่อไปก็จะเป็นกันฉอกษัตริย์กันฉอกษัตริย์นี่เป็นการสั้นๆนะกันฉอกษัตริย์เนี่ยก็แต่งไป ก็แต่งขบวนไปก็ร่ายรำเล่นมโหรีไปนะโอ้ขบวนแห่นี่ยาวมากเลยนะ ยาวมากๆจนไปถึง ที่ที่พระเวสสันดรอยู่ไปจนถึงที่พระเวสสันดรอยู่พระเวสสันดรก็ไม่คุยด้วยนะพระ <laughs> ท้าวสนชัยเนี่ยต้องเขาเรียกว่าอะไรแต่งขันดอกไม้นะไปขอขมาพระเวสสันดรแล้วก็เชิญพระเวสสันดรเนี่ยกลับเมืองนะเชิญพระเวสสันดรแล้วก็เชิญนาง มัตสีกลับเมืองด้วย พอกษัตริย์อยู่ครบนะมีใครบ้างมีท้าวสนชัยมีนางผุสดีมีพระเวสสันดรมีนางมัตสีมีชาลีแล้วก็มีกันหา6คนอยู่ด้วยกันครบเสร็จปุ๊บก็โอ้โห ดีใจฮะ ดีใจแบบเราได้กลับมาพบกันอีกครั้งฉอแปลว่า6กษัตริย์ที่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมีท้าวที่บอกพี่ๆบอกไปตะกี้นี่มีท้าวสนชัยมีนางผุสดีมีพระเวสสันดรมีนางมัตสีมีชาลีแล้วก็มีกันหานะก็เจอกันก็ โอ้โหกอดกันร้องไห้ด้วยความดีใจจนสลบนะพอสลบเนี่ยบริวารนี่ก็สลบหมด จากนั้นก็ฝนบุกครพัด ก็เลยตกนะฝนบุกครพัดตกปุ๊บทุกคนก็เลยฟื้นโดยที่ไม่เปียกนะฝนบุกครพัดคือฝนที่มีสีแดงนั่นแหละนะก็นั่นแหละตกปุ๊บก็โอ้โห ทุกคนก็เลยฟื้นขึ้นมาพอฟื้นขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็เลย แต่งทัพกลับเมือง นะกลับเมืองพอแห่ทัพกลับเมืองนี้ก็จบกันฉอกษัตริย์และระหว่างเดินทางไปเนี่ยก็เป็นกันนครกันกันนครกันนี่สั้นมากๆนะพระเวสสันดรกลับเมืองไปถึงเมืองโอ้โหชาวเมืองก็ยินดีต้อนรับมีโปรยดอกไม้มีอะไรต่างๆนานานะนั่นแหละ เสร็จปุ๊บ ก็กลับเมืองเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นพระเวสสันดรก็ได้ครอง กรุงสนชัยนะแล้วก็เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะตามพรของ นางผุสดีที่ขอว่าเป็นกษัตริย์ที่เกรียงไกรและใจบุญเห็นไหมก็สร้างโรงทานเพิ่มใครมาขออะไรก็ยังคงให้เหมือนเดิมแล้วก็บ้านเมืองของพระเวสสันดรก็รุ่งเรืองนะที่ให้ไปใช่ว่ามันจะหายนะยิ่งให้ยิ่งได้เห็นไหม มันก็เหมือนตรงน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะใคร จะไปต่ออะไรก็ต่อไปผู้ชายไม่ได้ก็ซื้อนั่นแหละอ้าวอันนี้ไม่เกี่ยวนะพูดเฉยๆอ้าวนี่ก็พอครองเมืองแล้วบ้านเมืองอยู่สงบสุขก็จบกันนครกันจบ13กันแล้วน้อง13กันเนี่ยในหนังสือไม่ได้มีตัวบทนะแต่มันจะเป็น เรื่องเล่าย่อๆๆๆคือในหนังสือมันย่อมากกว่านี้อีกคือมันย่อจนบางทีมันก็ไม่รู้เรื่องว่าทำไมต้องทำแบบนี้นะ นั่นแหละพี่ก็เลยมาเล่าให้มันเต็มนะตั้งแต่ต้นจนจบรายละเอียด ที่มันไม่ได้สำคัญอะไรมากมายพี่ก็ตัดออกโอเคไหม อ้าว คราวนี้ ก็ มันก็เป็นการ เชื่อมโยง ก็ใครเกิดใน พระเวสสันดรชาดกก็จะได้กลับมาเกิดในตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะเกิดนะ คนแรกพระเวสสันดรเนี่ยจาก พระเวสสันดรใช่ไหมต่อมาก็เกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะ นางมัตสี นางมัตสีคือใครคือภรรยาใช่ไหม ใน สมัยพระพุทธเจ้าก็เกิดเป็นนางยโสธราพิมพาก็เป็นเมียเหมือนกันนะท้าวสนชัยที่เป็นพ่อมาก่อน ชาตินี้กลับมาก็เป็นพ่อเหมือนเดิมก็คือพระเจ้าสุทโธทนะ พระนางผุสดีกลับชาติมาเกิดก็เป็นแม่เหมือนเดิมคือพระนางสิริมหามายา ชาลี ชาลีชาติก่อนเกิดเป็นลูกชายครั้งนี้ก็เกิดเป็นลูกชายเหมือนกันชื่อราหุลเป็นสามเณรรูปแรกนะในพระพุทธศาสนาส่วนกันหาเนี่ยเกิดเป็นนางอุบลวรรณานะนางอุบลวรรณาอ้าวแล้วทำไมกันหาถึงไม่ได้เกิดเป็นลูกสาวของพระเวสสันดรเหตุมันเกิดตอนที่ว่าเกิดช่วงกันกุมารกันกุมารนี่ชูชกไปขอกันหากับชาลีถูกไหม แล้วพอโอ้โห โดนชูชกตีนี่กันหานี่โกรธมากโกรธพ่อด้วยแล้วก็ เสียใจมากก็เลยพลั้งวาจานะว่าโกรธพ่อมากครั้งหน้าอย่าได้เกิดเป็นลูกพ่ออีกเลยด้วยประโยคนี้อ่ะน้องด้วยประโยคนี้แหละมันก็เลยทำให้ชาติต่อมาเนี่ย กันหาเนี่ยเกิดเป็นนางอุบลวรรณาที่ ก็ไม่ได้เกิดเป็นลูกของเจ้าของพระพุทธเจ้านะเนี่ยนี่เองเห็นไหม ต่อมาชูชกที่ตามจองล้างจองเวรของ นะ จองเวรพระพุทธเจ้าไปขอเข้ามาชาติต่อมาเกิดเป็นเจ้าชายเทวทัตเจ้าชายเทวทัตที่โดนแผ่นดินสูบลงไปจนเหลือแต่คอนั่นแหละนะคือ จองเวรเจ้าชายสิทธัตถะทุกอย่างนะเหมือนที่ชูชกทำนั่นแหละนะ ช้างปัจจยนาค ช้างปัจจยนาคคือช้างที่เกิดวันเดียวกับ พระเวสสันดรช้างเผือกคู่บ้านคู่เมืองชาติต่อมาเกิดเป็นนาย เกิดเป็นพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะพระมหากัสสปะคือใครพระมหากัสสปะคือพระที่พระพุทธเจ้านี่ไว้ใจที่สุดรูปหนึ่งนะ ต่อมาแม่ของช้างปัจจยนาคเนี่ยแม่ของช้างปัจจยนาคนะนางช้างที่ ตกช้างปัจจยนาคออกมาเกิดเป็นนางกีสาโคตมีนางโคตมีคือใคร คือแม่เลี้ยงของพระพุทธเจ้าไงหลังจากที่พระนางสิริมหามายา เรียกว่าอะไรสวรรคตนะหลังจากประสูติเจ้าชายสิทธัตถะได้7 วันก็สวรรคต คนที่มาเลี้ยงแม่เลี้ยงของเจ้าชายสิทธัตถะก็คือนางกีสาโคตมีนี่แหละนะ พรานเจตบุตรพรานเจตบุตรคือคนที่เฝ้าตีนเขาวงกฏชาติต่อมาเกิดเป็นนายชนะนายชนะคือใครนายชนะคือคนที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นเพื่อนกับพระเวสสันดรอีกอย่างนี้ก็คือ เป็นคนเลี้ยงม้าของพระเวสสันดรนะเป็นทั้งเพื่อนแล้วเป็นคนที่เป็นลูกน้องด้วยนะในวันที่พระพุทธเจ้าออกบวชนายชนะเป็นคนตามไปส่ง นะ อ้าว ต่อไปอัจจุตฤษีอัจจุตฤษีคือใครนะคือฤาษีที่เฝ้าอยู่ที่ กลางทางของเขาวงกตนะชาติต่อมานี่เกิดเป็นพระสารีบุตรพระสารีบุตรคือใครพระสารีบุตรคือ เขาเรียกว่ามือขวาของพระพุทธเจ้านะ มือขวาของพระพุทธเจ้าเป็นเลิศด้านหลักธรรมนะส่วนถ้าเป็นมือซ้ายนี่คือพระโมคคัลลานะเป็นเลิศด้านอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ นี่คือการกลับชาติมาเกิดความจริงเขา เล่าไว้ละเอียดมากกว่านี้อีกนะละเอียดมากๆแม้แต่ตัวละครที่ไม่ได้สำคัญอะไรมากมายเขาก็เอามาเล่านะแม้กระทั่งเทวดาที่ 3ตนที่ไปขวางทางไว้ก็กลับชาติมาเกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะ นั่นแหละ อ้าวแล้วนางอมิตดาได้เกิดไหมนางอมิตดาได้เกิดนะนางอมิตดาได้เกิดเป็นนางจารินีนะจารินีคือนางจารินีก็คือคนที่มาร่ายรำที่เป็นปีศาจเนี่ยนะนั่นแหละ นั่นคือนางก็คือตัวร้ายก็ยังคงเป็นตัวร้ายเหมือนเดิมนะฝั่งตัวเอกก็ยังคงเป็นตัวเอกเหมือนเดิมอ้าว ปิดท้าย พี่จะบอก หลายคนบอกว่าพระเวสสันดร ไม่รักลูกรักเมียความจริงที่ให้ลูกกับเมียกับคนอื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้นะอ้าว น้องต้องแยกก่อนนะ ตอนนี้เรากำลังใช้ความเชื่อ ของปัจจุบัน ใช้ค่านิยมของปัจจุบันไปตัดสินค่านิยมในอดีตในอดีตเราต้องวางใจเป็นกลางนิดนึงเพราะว่าในอดีตนั้นผู้ชาย นะ มีเขาเรียกว่าอะไรเหนือกว่าผู้หญิง นะแล้วก็เหนือกว่าลูกนะ เพราะฉะนั้นลูกกับเมียเนี่ยถือเป็นแค่สิ่งของ อย่างหนึ่งเป็นสิ่งของที่มีค่าที่สุด นะในบ้าน เป็นสิ่งของที่มีค่าที่สุดในบ้านเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นสิ่งของ ก็จะสามารถยกใครให้ได้ถูกไหมถูกน้องอย่าเอาความเท่าเทียมกันของสังคมในปัจจุบันมาตัดสินนะอันนี้มันตัดสินไม่ได้ในเมื่อเราเรียนเรื่องอดีตเราก็ต้องใช้ อดีตนะ นะเราก็ต้องใช้ค่านิยมแล้วก็ความเชื่อในอดีตเนี่ยมาเป็นตัวตัดสินเราจะบอกว่าพระเวสสันดรเนี่ยไม่แฟร์ไม่ได้หรอกความจริงพระเวสสันดรนี่เป็นคนใจเด็ดมากนะ คนอื่นเนี่ยไม่ให้นะลูกกับเมียเนี่ยแต่พระเวสสันดรยังให้ นะ ลองดูซิว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนแล้วมันเจ็บปวดมาก ไหมตอนที่ชูชกตีกันหาชาลีต่อหน้าเนี่ยชูชกเกือบตายนะเพราะถ้าพระเวสสันดรนี่ยังไม่ทันเนี่ยนะ นะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปบอกว่าพระเวสสันดรคลี่ขาดพระเวสสันดรไม่ดีพระเวสสันดรให้ลูกให้เมียกับคนอื่นมันไม่ใช่นะความจริงพระเวสสันดรนี่กล้ามากที่กล้าให้ลูกให้เมียแล้วให้กับคนที่ไม่รู้จัก นะ โอเคไหมจะมาบอกว่าพระเวสสันดรเป็นคนไม่ดี นะ อันนั้นคือเอาพระเวสสันดรยุคอดีตมาเอาความปัจจุบันไปตัดสินอดีตนะมันทำไม่ได้หรอกนะ มันก็เหมือนกับที่เราเอาภาพ HD ทุกวันนี้ไปตัดสินภาพถ่ายสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นที่มันเป็นขาวดำมาก่อนนะ ว่าภาพถ่ายนั้นมันไม่ดีมันแย่มันห่วยซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่ นะสมัยนั้นน่ะมันดีมากนะภาพขาวดำเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่8บิตอย่างเงี้ยความชัดเจนแค่8บิตแต่มันก็คือภาพที่ดีที่สุดของยุคนั้นถูกหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเราจะความ HD ของทุกวันนี้ไปตัดสินไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นพระเวสสันดรก็เหมือนกันอย่าเอาค่านิยมปัจจุบันไปตัดสินแล้วก็ไปใส่ในอดีตที่มองว่าพระเวสสันดรเป็นคนไม่ดีนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ มหาชาตินะมหาชาติชาดกหรือพระเวสสันดรชาดกความจริงถ้าเรียนเรื่องพระเวสสันดรเนี่ยมันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตามเนี้ยเยอะแยะมากมายนะพี่ก็อยากเล่าแต่ว่ามันนานนะก็ ไปหาเอาอ่านตามเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเวลาอาจจะเล่าแทรกๆบ้าง ในครั้งหน้านะเพราะว่าครั้งหน้าเราจะพูดถึงคุณค่าถูกไหม คุณค่ามันก็คงจะไม่ได้นานมากอะไรมากมายเพราะมันเป็นวรรณคดีคำสอนนะเพราะมันเป็นเรื่องราวที่เขาใช้สอนมันก็เอาไว้ใช้สอนนั่นแหละนะครั้งหน้าลองไป ดูว่าเราได้ข้อคิดอะไรนะจากเรื่องพระเวสสันดรชาดกนะเรามองเห็นสภาพสังคมเป็นยังไงแล้ว เราคงไม่เห็นภาษาที่เขาใช้นะเพราะว่าเขาไม่ได้เอา ภาษาที่แต่งขึ้นจริงๆมาให้เราเขาเอาแค่ เรื่องย่อนะแล้วมหาชาติชาดกนี้มีอยู่ทุกภาคแต่ละภาคก็จะมีสำนวนเป็นของตัวเองภาคกลางก็มีภาคเหนือก็มีภาคใต้ก็มีภาค อีสานก็มีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วใครอยู่ภาคไหนก็อ่านของภาคนั้นแหละเรื่องราวหลักๆมันก็เหมือนกันมันจะต่างกันเพียงแค่รายละเอียดปลีกย่อยซึ่งถามว่ามันทำให้เนื้อเรื่องเปลี่ยนไปไหมไม่นะก่อนไปเถอะก็ ใครไม่อยากอ่านนะเพราะมันเยอะก็ ให้ฟังมหาชาติคำเทศเอานะ โอเคไหมฟังไอ้พวกที่เป็นกลอนเทศกลอนอะไรอย่างเงี้ย นะให้ฟังพวกนั้นเอาก็ได้เพราะว่าพี่ก็ขี้เกียจอ่านเหมือนกันพี่ก็ฟังกันที่เป็นเทศเอาเหมือนกันนะถามว่ามันต่างจากที่อ่านไหมความจริง พี่ก็ทั้งฟังทั้งอ่านเลยที่ฟังกับอ่านมันต่างกันไหมมันก็ต่างแต่มันต่างกันมากไหมมันต่างกันไม่มากนะ โอเคนะน้องถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนาะก็ใครที่นับถือศาสนาพุทธก็ไปฟังเทศเถอะทุกวันนี้มันไม่ได้ยาวนานเหมือนสมัยแต่ก่อนแล้วทุกวันนี้เราก็เทศแบบตัดๆเอานะ ก็เราจะได้ไปเกิดอีกทีในแผ่นดินของสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรเนาะแต่ตอนนี้เราก็ต้องเอาชีวิตให้รอดก่อนนะอย่าเพิ่งเสียชีวิตไปก่อนโอเคไหมอย่าลืมทำบุญเยอะๆนะน้องให้ทานนะไม่ใช่ว่าให้เป็นสิ่งของนะแต่ให้ความรู้ให้น้ำใจให้ความเอื้อเฟื้อนี่ก็ถือเป็นทานอย่างหนึ่งนะให้อภัยเป็นทานที่ ได้บุญสูงสุดนะโอเคไหม โอเคนะ วันนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อน 13 กันของพระเวสสันดรไล่มาตั้งแต่ทศพร หิมพานต์ ทานกัน วนประเวศ ชูชก อะไร จุลพล มหาพล กุมาร มัตสี สักกบัน มหาราช ชอกษัตริย์ แล้วก็นครกันนะทั้ง 13 กันจบในเทปเดียว ขอบคุณที่น้องนั่งฟังจนจบนะมันยาวมากจริงๆพี่ก็พยายามกระชับแล้วนะถ้าเกิดว่ากระชับกว่านี้เนื้อเรื่องมันอาจจะขาดหายไป แล้วมันอาจจะทำให้น้องมีปัญหาตอนที่น้องไปเรียนม.5 นะซึ่งตอนม.5 มันเป็น กันมัตสีซึ่งอยู่ที่กันที่ 9 ถ้าเกิดว่าน้องไม่รู้เรื่องกันที่ 1 ถึงกันที่ 8 มันก็ต่อยากทำมันมีเหตุผลของมันอยู่ว่าทำไมมัตสีถึงทำอย่างนี้ทำไมนะโอเค น้องจะได้อย่าลืมนะ ปีหน้าได้ใช้ต่อนะโอเค วันนี้พี่ไปแล้วน้องก็จะได้พักผ่อนเหมือนกันบ๊ายบายครั้งหน้าอย่าลืมอ่านมาแล้วก็ลองคิดมาก่อนนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย